ลักษณะนี้มันก็เป็นการสะท้อนนะนะฮะการบริหาร นโยบายรัฐบาลเนี่ยที่มีการกระจายรายได้เนี่ยลงไประดับล่างเนี่ยน้อยเกินไป ถ้าเราบอกว่าเราเราขีดเหมือนกับเป็นเส้นนะนะฮะแล้วฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นนายทุนผู้ประกอบการ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นประชาชนจุดสมดุลเนี่ยนะฮะในการบริหารเศรษฐกิจเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยสองนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยแต่แม้แต่ย้อนกลับไปในสมัย รัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะของการบริหารที่วางจุดสมดุลเนี่ยที่จะเอื้ออำนวยกับทางฝั่ง นายทุนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะฮะ อาจจะส่วนหนึ่งก็คือต้องการทำให้นายทุนเนี่ยแข็งแรงนะฮะมีความสามารถในการที่จะแข่งขันเนี่ยออกไปในระดับอินเตอร์นะ มีเงินพักมากพอนะฮะมีกำไรมากพอเนี่ยที่จะเอามา ลงทุนอะไรต่างๆได้ แต่ว่ามันก็ ทำให้การลืมตาอ้าปากเนี่ยของคนชั้นล่างเนี่ยมันจะยากขึ้น มันถึงได้เห็นอาการเนี่ยที่โผล่ออกมาเนี่ยที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ย มันออกมาเป็นลักษณะเป็นหัวโตขึ้นมาด้วย